โรงเรียนด่านช้างวิทยา สถานศึกษาสง่าสมนิคมกระเสียว สามัคคีมีวินัยใจหนึ่งเดียว เลิกกลมเกลียวรู้รักภาคภูมิใจ การกีฬากล้าเด่นเห็นประจักษ์ วิชาการเป็นหลักสู่จุดหมาย
วิลาสินี ทำไมเธอถึงมาโรงเรียนตอนนี้
ไม่อยากเข้าแถวค่ะ
เธอรู้ไหมว่ามันกี่โมงกี่ยามแล้ว นี่มัน8 โมงกว่าแล้ว เธอไม่ควรจะมาสายขนาดนี้ ไปทำกิจกรรมหน้าเสาธงคนเดียวเลย ไป
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ร้อนก็ร้อนหนูไม่อยากเคารพธงชาติ ทำไมครูต้องให้หนูทำแบบนั้นคนเดียวด้วย
แล้วทำไมเพิ่งมา
ก็ไม่อยากเคารพธงชาติ
เธอรู้ไหมการเคารพธงชาติเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดแล้วในการแสดงความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของเรา ธงของไทยเรามีกี่สีเธอรู้ไหม
รู้ค่ะ
กี่สี
สามสีค่ะ
มีสีอะไรบ้าง
แดงขาวน้ำเงินค่ะ
แล้วความหมายล่ะ
ไม่รู้ค่ะ
งั้นเธอฟังครูนะ สีแดงหมายถึงชาติ ชาติคือสิ่งที่ตัวบ่งบอกตัวตนของเรา ว่าเราเกิดที่ไหนมีที่มามาจากอะไร สีขาวหมายถึงศาสนา หากชาติใดไม่มีศาสนาก็ไร้ซึ่งคุณธรรมไร้ซึ่งจริยธรรม และสุดท้ายสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ของไทยเราท่านทรงดูแลพระสงฆ์นิกรให้อยู่เย็นเป็นสุขมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีโครงการต่างๆมากมายเพื่อ ทำให้พระสงฆ์นิกรชาวไทยเราอยู่เย็นเป็นสุข
เฮ้ย แต่เมื่อวานที่ครูคิวพูดอะก็แอบรู้สึกผิดอยู่นะ
เหรอรู้สึกผิดก็ลองไปช่วยเขาทำงานดิ
ได้เหรอ
อืมไปด้วย
มีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ
อ้าววิลาสนีวันนี้เธอมาเช้าเชียว ดีเลยมาช่วยครูรดน้ำต้นไม้สวนพวกนี้หน่อยเร็ว
ค่ะ ได้ค่ะ
ดีจริงเธอมีจิตอาสาที่ดีมาก อ้าวมาช่วยกันช่วยกันลูก เออก็ถือว่าดีนะที่เธอมาโรงเรียนเช้าขึ้นแถมยังมาช่วยครูรดน้ำสวนดูแลสวนแถมช่วยกวาดเขตพัฒนาอีก โอ้เธอนี่มีจิตอาสาที่ดีเยี่ยมจริงๆเลย
ว่าแต่ครูคะทำไมโรงเรียนเราถึงต้องมีสวนอะไรอย่างนี้ด้วยอะคะ
อ๋อส่วนพวกเนี้ยครูทำไว้เพื่อที่จะได้ ฝึกให้เราเนี่ยได้ดำเนิน ชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงตามที่ในหลวงรัชกาลที่9ท่านทรงคิดดำริริเริ่มไว้
อืม
เธอว่าดีไหมล่ะ
ดีนะคะหนูว่าถือว่าเราอย่างน้อยเราก็ไม่ต้องซื้อกินนะคะ
อืมเนี่ยแหละมันถึงฝึกให้เราเนี่ยไม่ต้องไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยสามารถนำมาบวบไปผัดกินที่บ้านได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเลยเนี่ยมันเป็นการฝึกเศรษฐกิจพอเพียงให้กับตัวเราเองด้วย ดีมาก
โรงเรียนด่านช้างวิทยา สถานศึกษาสง่าสมนิคมกระเสียว สามัคคีมีวินัยใจหนึ่งเดียว เลือดกลมเกลียวรู้รักภาคภูมิใจ